สนับสนุนธรรมอริยชนโดย บริษัททิพยประกันภัยจำกัดมหาชน
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่วงธรรมอริยชนที่มุ่งหาบุคคลต้นแบบ ผู้มีธรรมเป็นเครื่องรักษาใจ และสำหรับอริยชนต้นแบบของเราในวันนี้นะคะ เรายังอยู่กับคุณปานพงษ์จันทรการรัตน์ประธานกรรมการบริษัท Material Creation จำกัดต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ นอกจากการบริหารงานในบริษัทแล้วทราบมาว่าคุณป๊อปยังเป็นอาจารย์พิเศษอีกด้วย
ใช่
และคิดว่าการสร้างคนกับการสร้างตึกแตกต่างหรือเหมือนกันอย่างไรบ้างคะ
มันก็มีความแตกต่างในส่วนของคนนะฮะในลักษณะของการทำงานก็เป็นคนอีกกลุ่มหนึ่งแต่ในส่วนของเด็กนักศึกษาเนี่ยก็จะมีเป็นอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งก็จะมีลักษณะความคิดแบบเด็กๆนะฮะวัยรุ่นเนี่ยแตกต่างกันออกไปอะไรเงี้ยนะฮะถ้าเรา เข้าใจเขาสักอย่างเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของคนทำงานหรือกลุ่มของนักศึกษาเนี่ยนะฮะตรงนี้แหละมันก็จะเป็นจุดที่เราสามารถที่จะรู้ว่าเราจะต้องทำอย่างไรหรือจัดการกับสิ่งที่กับคนเหล่านั้นอย่างไรนะฮะให้ถูกต้องและเหมาะสมสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะฮะ ที่ทำให้การพัฒนาคนเนี่ยเกิดขึ้นและเป็นสิ่งที่มีคุณภาพและยั่งยืนเนี่ย มันไม่ใช่แค่ความรู้ในกระดาษ นะฮะแต่จริงๆมันคือประสบการณ์มันคือจริยธรรมจะมีจรรยาบรรณต่างๆซึ่งคนที่เป็นคนสอนเนี่ยนะฮะมีภาระหนักอึ้งเหมือนกันนะที่ต้องรับไว้เพื่อที่จะ ถ่ายทอดออกไปนะฮะคำว่าคุณครูมันเป็นความหมายที่ยิ่งใหญ่มากนะฮะ มันไม่ใช่แค่เรื่องของการแบบเข้าไปสอนแล้วก็จบออกมาแต่จริงๆมันคือการดูแลเขาในทุกๆเรื่องนะฮะสิ่งที่สำคัญที่สุดของการเป็นครูมันไม่ใช่เรื่องของรายได้ที่ได้รับเข้ามาแต่ว่ามันคือการเห็นลูกศิษย์ ที่เราสอนหรือเราได้ถ่ายทอดสิ่งที่เรามีให้เขาไปเนี่ยออกมาเป็นคนที่ดีของสังคม แค่นี้เนี่ยคนที่เป็นอาจารย์เนี่ยก็ดีใจที่สุดละนะครับทุกๆครั้งที่ไปสอนเนี่ยเราจะรู้สึกดีใจเสมอว่าเราเห็นเด็กเนี่ยที่เรามีความสนใจหรือใส่ใจที่จะสร้างเนี่ยนะฮะเขามีความสนใจแล้วก็ตั้งใจที่จะฟังนะฮะ จริงๆมันเป็นหลักธรรมอย่างหนึ่งของพุทธศาสนาเหมือนกันนะฮะมันเป็นหลักธรรมของฆราวาสธรรมสี่อันหนึ่งเขาเรียกว่าจาคะคือการเสียสละนะความสุขส่วนตัวมีความเหนื่อยความท้อต่างๆเนี่ยแต่เรามีใจให้เรื่องใจถึงทุกอย่างอยู่ที่ใจนะฮะเราถ้าเราใจเรานิ่งเราใจเราเป็นตัวกำหนดทุกอย่างเนี่ยออกมาเนี่ยถ้าเราจิตใจดีสักอย่างเนี่ยสิ่งที่ออกมาไม่ว่าเป็นการกระทำหรือการความคิดต่างๆเนี่ยคนที่เป็นคนรับเนี่ยเขาจะสัมผัสได้เสมอว่า เราต้องการจะถ่ายทอดอะไรแล้วเรามีความจริงใจในการที่จะทำให้กับเขาอย่างบริสุทธิ์ใจจริงๆนะฮะ ผลที่ออกมาผมว่ามันก็จะออกมาดีครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะการทำงานทุกอย่างต้องมีความมุ่งมั่นตั้งใจ และถ้าเราใช้ใจเป็นตัวนำแล้ว ผลลัพธ์ที่ออกมามักจะดีเสมอค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณอริยชนต้นแบบ คุณปณพงษ์จันทรการรัตน์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยินดีครับ
และขอขอบคุณบริษัททิพยประกันภัยจำกัดมหาชน ผู้สนับสนุนรายการ และกลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันอังคารสัปดาห์ที่ 1 และ 3 ของเดือน เวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้ธรรมอริยชนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ